ช่วงเรื่องรถเรื่องเล็ก
เทคนิคการรับรถป้ายแดงนะครับก็เมื่อเราได้รับรถใหม่นะครับวันที่เราไปรับรถนะครับก็ควรที่จะคุยกับทางพนักงานขายนะครับแล้วก็ให้เขาเนี่ยทดสอบฟังก์ชันของรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าอุปกรณ์ภายในรถนะครับหรือภายนอกรถเนี่ยเราควรจะต้องตรวจให้ครบครับว่า อุปกรณ์เนี่ยใช้ได้อย่างปกติหรือเปล่านะครับแล้วก็อาจจะให้ทางพนักงานขายเนี่ยแนะนำเราในการอ่านคู่มือนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคู่มือรถยนต์เนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่ารถยนต์แต่ละคันเนี่ยอาจจะมีเทคนิคอาจจะมีข้อมูลหรืออาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยที่ไม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยบางทีบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยผมเคยใช้รถยี่ห้อนี้แล้วพอมาใช้รุ่นใหม่ก็คิดว่าน่าจะเหมือนกันจริงๆแล้วอาจจะมีข้อมูลในเชิงเทคนิคอาจจะมีคำแนะนำหรือมีวิธีการหรือเงื่อนไขในการใช้เนี่ยที่อาจจะแตกต่างกันฉะนั้นเนี่ยในวันที่เราไปรับรถใหม่เนี่ยเราก็ควรที่จะสอบถามกับทางพนักงานขายนะครับแล้วก็ลองเทสในเรื่องของฟังก์ชันในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆของรถยนต์เนี่ยให้ดี